สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทิติรัตน์ มโนบุญสุข อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/12 เลขที่ 21 ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าศิลปะอียิปต์นะคะมีมานานแล้วค่ะ เรื่องราวของอารยธรรมอียิปต์นะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่ 4,000 ปีก่อนแล้วค่ะ อียิปต์นะคะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคก่อนราชวงศ์ค่ะ ชาวอียิปต์นะคะได้สร้างศิลปะวัฒนธรรมขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาในด้านคุณธรรมค่ะ และตอบสนองความเชื่อที่ว่าวิญญาณของคนตายนะคะจะกลับคืนสู่ร่างใหม่ จึงเป็นมูลเหตุของการทำมัมมี่ค่ะ ชาวอียิปต์นะคะได้สร้างหีบศพ ได้สร้างหีบบรรจุศพด้วยหินค่ะ สร้างอาคารรูปทรงพีระมิดค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ภายในพีระมิดนะคะเป็นที่บรรจุพระศพของกษัตริย์คูฟูค่ะ ภายในห้องพีระมิดนะคะ นอกจากจะบรรจุพระศพของกษัตริย์แล้ว ยังเป็นที่เก็บทรัพย์สมบัติอันมีค่า ผนังภายในนะคะ ตกแต่งด้วยภาพเขียนสี บรรยายด้วยอักษรโบราณค่ะ ทำให้ทราบถึงชีวิตความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของชาวอียิปต์ ชาวอียิปต์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ประติมากรรมนะคะ ลักษณะประติมากรรมของอียิปต์จะมีลักษณะเด่นกว่างานจิตรกรรมค่ะ ชาวอียิปต์นิยมสร้างรูปแกะสลักประติมากรรมจากหิน ประติมากรรมของอียิปต์นะคะมีทั้งแบบลอยตัว แบบนูนต่ำ แบบนูนสูง มักจะแกะสลักลวดลาย ภาพบนผนัง เสาบนวิหาร หรือรูปฟาโรห์ค่ะ นอกจากนี้ยังทำเป็นรูปข้าทาสบริวาร สัตว์เลี้ยง หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อมาประกอบในพิธีศพค่ะ สถาปัตยกรรมนะคะ สถาปัตยกรรมของอียิปต์นะคะ ในระบบสถาปัตยกรรมอียิปต์นะคะ ใช้ระบบโครงสร้างเป็นเสาและคานค่ะ ลักษณะทรงเป็นลักษณะรูปทรงที่เรียบง่าย แข็งทื่อ ขนาดช่องว่างภายในมีเล็กน้อย และต่อเนื่องกันโดยตลอดค่ะ สถาปัตยกรรมสำคัญของชาวอียิปต์ได้แก่ สุสานที่ฝังศพ ซึ่งมีตั้งแต่ของประชาชนธรรมดา ไปจนถึงกษัตริย์ค่ะ ซึ่งมีความวิจิตรพิสดารใหญ่โตไปตามฐานะและอำนาจค่ะ จิตรกรรมนะคะ ลักษณะงานจิตรกรรมของอียิปต์นะคะ เป็นภาพที่เขียนไว้บนฝาผนังสุสานและวิหารต่างๆค่ะ สีที่ใช้เขียนภาพจากทำมาจากวัสดุธรรมชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ